สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง เปิ้ลนาครเปิดใจจุดยืนการเมืองเข้าใจแล้วโปรดหยุดถล่ม ล่าสุดเปิ้ลนาครเปิดใจครั้งแรกถึงจุดยืนทางการเมืองของตัวเองว่าดราม่าที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ว่าก็เข้าใจเขา คือมันคือการตัดพ้อของตัวเอง แล้วสิ่งที่เราพูดไปเราไม่ได้ต้องการจะด่าใคร เพราะเราไม่ใช่คนชอบด่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เกิดขึ้นจากโรคภัยธรรมชาติ และเกิดขึ้นทั่วโลก ส่วนมากคนที่ด่าเราก็น่าจะคนเดิมๆ เอาภาพเก่าเรามาโพสต์แล้วบอกว่า ก็มึงเป่านกหวีดเรียกเขามาเอง อันนี้พี่เปิ้ลเข้าใจว่าเขาไม่เคยรู้เรื่องบางเรื่องที่พี่เปิ้ลไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ถ้าจะด่าต่อก็ว่ากันไป ม็อบเป่านกหวีดพี่เปิ้ลไปมาจริง แต่สิ่งหนึ่งที่คนไม่เคยรู้เลยคือ พี่เปิ้ลไปมาแล้วทุกม็อบ ม็อบเสื้อแดงก็ไป ม็อบเสื้อเหลืองก็ไป ม็อบเป่านกหวีดก็ไป แต่ไปม็อบละ1วันนะ เพราะตัวเองอยากรู้ อยากหาคำตอบว่าคนที่ไปกำลังพูดคุยอะไรกัน สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปมา2ข้อ ข้อแรก คนที่ไปม็อบคือคนดีทุกคน คนที่มีจิตใจอยากเห็นประเทศณตอนนั้นดีกว่าเดิม ข้อที่2 สิ่งที่ตนได้เห็นทำให้รู้เลยว่า มันไม่ใช่หน้าที่ตนแล้ว ตนขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่า เพื่อที่วันหนึ่ง ถ้าประสบความสำเร็จก็จะได้ไปช่วยคนที่แย่กว่าได้ ตนขอชื่นชมคนที่ไปต่อสู้ตรงนั้น แต่ตนไม่มีปัญญาแล้ว ขอหยุดกันเป็นนักรบ แล้วออกมาเป็นกองหนุนดีกว่า ใครรบกันแล้วบาดเจ็บ ตนจะเข้าไปเยียวยา และต่อให้คนที่ด่าตนหยาบๆ ตนก็พร้อมเดินเข้าไปถามว่าเขาขาดเหลืออะไร ถ้าช่วยได้ก็จะช่วย เพราะตนรักทุกคน นั่นคือจุดยืนที่ตนเลือกที่จะเป็นแล้วในวันนี้